ตั้งหัวโค้งเลยครับ โค้ง ฝั่งนู้นก็โค้ง ฝั่งนี้ก็โค้ง ป้ายแจ้งเตือนไม่มี ป้ายคุมด่านไม่มี แต่พากันมายืนดักหัวโค้ง โอ้ นี่ไง หัวโค้งเลย ฝั่งนี้ก็หัวโค้งเลย ดูดิ คือมันไม่มีป้ายแจ้งเตือน ไม่มีอะไรแจ้งเตือนเลย เป็นหัวโค้งเลย หลุดโค้งมาเจอเลย คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร งงไหม นี่ปากซอยอ่อนนุช ปากซอยอ่อนนุช 17 พอเลี้ยวมาเจอโค้ง ยืนดักกันเฉยเลยอ่ะ ไม่มีป้าย ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย นึกว่ามันหมดไปแล้วนะเนี่ย ไม่มีป้ายแจ้งเตือน ไม่มีป้ายผู้คุมด่าน ไม่มีกล้อง CCTV พากันยืนดักหัวโค้งเอาเลยอะ ทำได้ไงอะ ระเบียบคำสั่ง ผบ.ตร. นี่สั่งขี้มูกชัดๆ หัวโค้งทางร่วมทางแยก ตั้งจุดตรวจจุดสกัดต้องมีป้ายแจ้งเตือน อันนี้ไม่มีอะไรเลย มีกรวยสี่ห้าอันแล้วยืนดักหัวโค้ง ทำได้ยังไง หมวกทอง สน.พระโขนง โอ้โห เลี้ยวรถมาเกือบหัวทิ่มเมื่อกี้ เฮ้ย ตายแล้ว เมื่อกลางวันจราจร พอตกดึกมาหมวกทอง มันเกินไปท่าน เกินไป เกินไป ระเบียบคำสั่งออกมาให้ปฏิบัติ แต่ไม่พากันปฏิบัติ เอาความสะดวกตัวเองมายืนดักหัวโค้ง ทำกันได้ยังไงอ่ะ ดูดิ อันนี้โค้งซ้าย อันนี้โค้งขวา ดักกลางโค้งเลย โอ้ ตาย ป้ายผู้คุมด่านไม่มีแล้วผมจะร้องเรียนใครอะทีเนี้ย ใครเป็นคนรับผิดชอบอะทีเนี้ย หัวหน้าด่านคือใครอะ ใครรับผิดชอบอะ ไม่มี โอ้ ตาย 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 โอ้โห ผมเลี้ยวมาเมื่อกี้เกือบหัวทิ่ม นึกว่าอะไร ที่ไหนได้พากันมายืนดักหัวโค้ง อย่ามาหาทำเด้อพี่เด้อ เดี๋ยวผมทำหนังสือร้องเรียนแล้วจะเดือดร้อนนะ ทำให้มันถูกต้อง ให้มันถูกต้อง ให้ประชาชนเขาเคารพหน่อย รถไม่เอาไป รถไม่ยอมเอาไป มาเอารถเขาไปด้วยเด้อ โอ้โห หัวโค้ง พอเลี้ยวโค้งมาพากันยืนดักหัวโค้ง แล้วรถคันนี้ล่ะ รถคันนี้ใครจะรับผิดชอบ น้องโดนอะไร
ไม่โดนเลยครับ
เขาเรียกน้องตรวจเหรอ
ใช่
แล้วน้องวิ่งเข้าไปทำไมข้างใน
อ๋อ พี่มาเหรอ
น้องวิ่งเข้าไปทำไมข้างใน เขาให้ไปทำอะไร
ผมตรวจ ตอนแรกผมจะโดน พี่มาใช่ไหม
เออ
ขอบคุณ แต่ผมผิดจริง ผมโดนพี่ครับ
เออ โอ้ ตาย
อ๋อ พี่มานี่เอง ว่าไง
อย่าหาทำเด้อ ฝากรองโบ้ด้วยนะครับ รองโบ้ ไม่ใช่ว่า ไม่รู้ว่าชุดรองโบ้หรือเปล่า ฝากรองโบ้ดูให้หน่อยนะ ไอ้มาตั้งด่านหัวโค้งเนี่ยมันทำกันได้ยังไง โอ้ย กูละงึด หมวกทองพระโขนง ตอนนี้เวลาตี 2 5 นาที หมวกทองพระโขนงพากันมาดักหัวโค้ง หัวโค้ง โค้งนี่มันเป็นปากซอยอ่อนนุช 17 เนี่ย ปากซอยอ่อนนุช 17 เลี้ยวโค้งซ้ายมาพากันมายืนดัก โอ้ย กูละงึด พระโขนงนี่สุดยอดจริงๆ ทำได้ทุกอย่างจริงนะพระโขนงนี่เนาะ <laughs> ตามนั้นเลยครับ